を強化するといい。
สวัสดี Vanguard Fighter ทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับแล้วกับพวกเกม Vanguard Zero กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ แน่นอนครับหลังจากที่เรา เปิดแพ็คของเดือนใหม่แล้วนะครับของเดือนสิงหาคมนะไป Legion นะครับผมไปเลยไปลุยกันเลยนะครับผม รีวิว deck แรกนะครับก็ Royal Paladin นะ deck แรกของอนิเมะที่ Legion นะครับผมก็นั่นแหละ ในอนิเมะก็ไคโทชิกิเป็นคนใช้แต่ว่า skin ของไคที่ใช้ Royal เนี่ยยังไม่มานะผมมาวันที่ 16 นะ ก็รอแรกอยู่นะครับผมโอเค
よろしく。
เริ่มครับ
よろしくな。
fight แรกเจอกับโนวาเก็ตเลอร์ครับผมมา จริงๆ Royal ก็ไม่ค่อยชอบนะแพ้ทางโนวาเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โนวามันมี Tank Raiser แล้ว Tank Raiser เนี่ยมันมี skill resist นะผมก็คือ unit ที่ติด skill resist เนี่ยมันจะไม่ถูกทำลายจาก skill ของการ์ดนะผมนั่นแหละ เราก็เลยแพ้ทางนิดหน่อย
スタンドアップ。
ถ้าเจอ Tank Raiser เนี่ยคือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย
ヴァン ガード。スタンドアンドドロー。
ไลโต
ライド。スキル発動。
skill ของเรียนครับผมทิ้งซิงเซเวอร์ครับ ส่วนหนึ่งจบ turn ก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมที่เราแบบทิ้งซิงเซเวอร์ทิ้ง trigger ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าภาค Legion นะมันมีกฎความสามารถก็คือเมื่อถึง turn ที่ 4 นะผมเราจะสามารถทำการ Legion ได้นะก็คือการนำการ์ดจาก drop zone เนี่ยเข้าไป
ヴァンガードに
ใน deck 4 ใบนะผมเดี๋ยวเอาไว้ตอนเจอนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ダメージチェック。
ก็ตอนนี้พวก cutscene อะไรอย่างงี้ยังไม่มานะผมยังไม่มีก็ยังไม่ต้องเปิดแล้วกันนะยังไม่เปิดแล้วกันนะครับ
スタンドアンドドロー。
ไลท์
ライド。スキル発動。
skill ของแกนสล็อตโต คอบัสเตอร์เบรโต
コール。
attack
アタック。
เขายืน 5,000 แวนอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ
ヴァンガードにドライブチェック。
เห็น PG 2 ใบแล้ว
ダメージチェック。
เห็น PG ฝ่ายตรงข้าม2 ใบแล้ว
スタンドアンドドロー。
คือเกรด2เนี่ยมีก็ใช้บ้างก็ได้นะเพราะว่าการถม drop ให้ถึง4 ใบเนี่ยมันคือเงื่อนไขของการ Legion เนี่ย ถ้าเกิดเรามี drop ไม่ถึง4 ใบเราก็ Legion ไม่ได้นะผม skill ของ Translicer Superior Call มุ มารุ ลาโอไลเซอร์ นี่ครับแทงไลเซอร์นี่ตัวที่ผมบอกผมอยากเกลียดแม่งเลย คือเราจะไม่สามารถใช้บัสเตอร์เบดบึ้ม ข้างนี้ได้นะคือ2ตัวนี้จะบึ้มมันไม่ได้มันจะได้ความสามารถนี่ครับถ้า vanguard ติดชื่อไรเซอร์ตัวอื่นที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับการ์ดนี้ครับจะได้ความสามารถคือการถูก retire จากเอฟเฟกของการ์ดได้นะ ร้องเลยนะ
ドライブ
ซึมเลย
ヒールトリガー。何ですって？
ฮิวทริเกอร์
ダメージチェック。
スタンドアンドドロー。
เหงาเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะเหงาเหงาหน่อย
ライド。来て、スキル発動。
ก็รู้ว่ากดไม่ได้ก็ไม่ต้องกดนะกันนะ
コール、スキル発動。
โอเคครับ ไม่ต้องกดจะกดทำไมล่ะ ไป
リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。ファーストチェット、
เกตโต
ドロートリガー。
โดโตริกา
セカンドゲット、ドロートリガー。
โดโรโตริกาโอ้โห double draw trigger
ダメージチェック。ドロートリガー。
แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ draw เหมือนกันครับ
スタンドアンドドロー。
แล้วเราไม่มี PG เจอโนวานี่ยากเลยนะ
翼を持つ暴行よ、
อ๋อเล่นเป็น Break Ride ก่อนครับ
赤く輝く光剣で全てを粉砕せよ。受信エシックスバスターに俺様ライ
นี่ครับเขาก็คือ ที่เขาทำการอย่างนี้คือเขาทำการถม dam เอ้ยถม drop นะผม dam อย่างเดียวเลยถม drop zone นะผม เนี่ยทิ้งการ์ดเปลี่ยนมือหา PG ด้วย แล้วก็ถม drop ด้วย เพื่อจะเล่น Legion ได้อะไรอย่างเงี้ย เอาหยิบแทงไรเซอร์มาแล้ว
ド。コール。
โอ้มันยังจะมีคลีซิต
アタック。
คือถ้าเกิดเราโดน ultimate
リアガードにアタック。
นะครับ ultimate ไรเซอร์เมกาแฟลนเนี่ยจะยุ่งมากนะ
ヴァンガードにアタック。
คือมันกดขีเมื่อไหร่เนี่ย
ファーストチェック。
หวันเมื่อนั้นเลยเนี่ย ฮิวอีกแก อะไรวะเนี่ย3ฮิวแล้ว ทุเรศ
ダメージチェック。
ผมยังไม่ฮิวเลยเขาฮิวไป3แล้วซึมเลย
スタンドアンドドロー。
เอ้ยแล้วผม Legion ปะเนี่ยโอ้โหเหลือ Blaster Blade Seeker 1ใบใน deck พอดีเป๊ะ
頼んだわよ。シークメイト。
ซีกเมด
レギオン。
ลีเกียว นี่ครับ แล้วก็ skill ของการ์ดใบนี้
スキル発動。
กิลดัสนะผม Superior Call เมื่อเห็น Legion Counter Blast 1ใบแล้วก็ Superior Call unit ที่ติดชื่อ Seeker ได้1ใบนะครับผม
スペリオルコー。
Superior Call
スキル発動。
skill ของ Sacred Wing Gull ครับผม เราก็จะทำการ Superior Call Unit Seeker ได้1 ตัวเหมือนกันที่เกรดมากกว่า2นะครับผม
スペリオルコール。
แล้วเราก็ Call
頼んだわよ。スキル発動。
Blaster Blade Seeker นะครับ โอเค ไปครับผม ตีแทงไลเซอร์ก่อน
リアガードにアタック。
ตัวอันตรายนะครับ แล้วก็ตี van
アタック。
ダメージチェック。
スキル発動。
skill ฮัสโตครับ เมื่อตี hit แล้ว boost ให้ Blaster Blade Seeker นะครับผม เปลี่ยนมือ1ใบเข้าใต้กองแล้วก็จั่วแล้วก็หงาย dam นะครับผม แล้วก็จั่วฮิวขึ้นมือมาเยี่ยมไปเลยครับ
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドチェック。
ダメージチェック。
ฮิวใน deck 4ใบกูจัวฮิวแล้วกูก็เช็คบอล นี่ครับแล้วเขาก็เบรกคือร้อยมาแล้ว
ブレイクライド
บวกหมื่น van โหแล้วเขาใส่คีมาด้วยเป็น deck ที่มีคีเข้ามาด้วย deck ที่มีคีเนี่ยเป็น deck ที่น่ากลัวนะผมเพราะว่ามันมีคีเนี่ย คือแล้วเราไม่มี PG ในมือมันจะน่ากลัวตรงนี้แหละแต่ถ้าเกิดเรามี PG ในมือการที่เจอ deck คีก็จะไม่มีอะไรที่น่ากลัวแล้วล่ะ <laughs> นะครับแต่ก็ลองดูผมจะลองดูนะไหวไหม skill ของเช้า ทิ้ง1จัว1 call ทานสไลเซอร์ skill ไม่ติด เพราะว่าเปิดเจอเกรด3แล้วต้องเปิดต่ำกว่า3ถึงจะ call ได้นะ battle เลย battle เถอะ
シークメイト
สีคือเมโทอ๋อ นี่เอาฮิวเข้าไป3ใบใน deck โอ้โหโคตรแจ่ม drop zone เขาสวยนะครับเขาก็เลยทำอย่างนี้ได้นะนี่ครับ skill Legion คือ เมื่อตีแล้วอยู่ในสภาพ Legion บวก 5,000 นะผมเนี่ย <laughs> แค่นี้แหละถ้าเกิดว่า มันเป็นการ์ดระดับแบบนี้นะ <laughs> มันก็ตามนี้แหละถ้าไม่ใช่การ์ดลุงมันก็ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่หรอก แต่ว่าข้อดีคืออย่างน้อยมันก็วน trig ได้ไงคือเขาก็เอาฮิวเข้าไปใน deck ตั้ง3ใบนะ
スタンドトリガ
stand เชาแต่ก็เพิ่มพลังข้างขวานะครับผม
ダメージチェック。
โอเคอย่างน้อยเขาเปิดไม่เจอ trig อย่าง critical แล้วก็โอเคแล้ว
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。
โอเคครับ มา
ライド。
ประกายแสงที่ทอดยาว ผมก็จำมันไล่ไม่ได้แล้ว
シークザメイト。友情はこの手に、絆はこの胸に、並び立て我が魂の分身、レギオン。
スキル発動。
skill ของ Seeker จะ Fly นะผม
スペリオルコール。
เมื่อทำการ Legion เอามันเข้า soul แล้วก็ Superior Call ได้1ใบ
スキル発動。
ไม่ใช่แล้ว skill ของแกรนสล็อตในมือ
スキル発動。
วนฮิวกลับเข้าไปในกองก่อน เดี๋ยวจะแตกเอาไม่ไหว ลุยครับ
リアガードにアタック。
จริงๆแล้วผมควรจะบึ้มข้างหนึ่งนี่หว่าอ้าว ชิปแล้ว
リアガードにアタック。
<laughs> ชิปแล้ว no
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカ ンドチェック。
second check โอ้โหบอดอีกแล้ว
ダメージチェック。スキル発動。
skill ครับ soul blast 3ใบ ทิ้งการ์ดในมือ2ใบ นำซิงเซฟจาก deck ครับโดดลงมาแล้วก็เอา Blaster Blade ลงมาอีก จงยืนหยัดเคียงคู่กันละวตัน โอ้โหร่างอวตารแห่งวิญญาณของฉันไหม
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック、セカンドチェック、
จั่ว double heal trigger ขึ้นมืออย่างนั้นเลย
ヒールトリガー。
โอ้โหผมอยากจะร้องไห้กับคนดู
スタンドアンドドロー。
โอ้โหจงมายืนหยัดเคียงคู่กันร่างอวตารแห่งวิญญาณของฉัน
スキル発動。
ซิกเมดเป็นบลัสเตอร์เบรด เป็นประกายแสงที่ทอดยาวอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้ละแต่ผมจำได้ว่าประมาณนั้นแล้วก็ จงมายืนหยัดเคียงคู่กันร่างอวตารแห่งวิญญาณของฉันนะครับนี่เลย
ファーストチェック
มา draw trigger
ドロートリガー。
แต่เขาเอาฮิวเข้า deck ไปแล้วอะ
セカンドチェケット
โอ้โห
ドロートリガー。
นั่นดะโซ
何ですって？
<laughs> นั่นดะโซเด เหลือ Blaster Blade ใน deck ใบเดียวนะผม
チェット、
ต่อตัวนี้ก่อน
ドロートリガー。
อ่ะมาดิ
スタンドアンドドロー。
ตอนนี้การใน soul เราพอดีนะผมเราก็จะเล่น เหมือนเดิมนะครับ
スキル発動。
แล้วผมยังมีซิงเซฟอยู่ใน deck ด้วย มันจบแล้วล่ะ
来て、スキル発動。
ไม่กดไม่กดกดทำไม
頼んだわよ。スキル発動。
อย่าไปกดครับอย่าไปกด
来て、
โอเคมาจบเกมกันเถอะ
アタック。
โจมตี
ヴァンガードにアタック。
โอ้โหร้ายกาจนักตี
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック、セカンドチェック。
โอ้โหยังจะบอดยันวินาทีสุดท้ายจริงๆ
ダメージチェック。
โอเคครับไป
ま、当然の結果よね。
ไฟแรกก็ จบลงนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันไฟถัดไปครับ มาครับอีกหนึ่งแมตช์
勝負よ。あなたの力が欲しい。
Angel Feather นะครับ deck นี้ก็ได้ของเสริมมาแล้วนะของ Legion เราได้ตัวที่เราจะเจอกับ deck ที่เราไม่ต้องการมันมากที่สุดนะผมมันจะมาทวงแค้นให้กับ <laughs> ตัวเองละ เปลี่ยนหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมไม่อยาก ride เป็น
スタンドアップ。
Buster Blade Seeker นะไม่อยากให้
ヴァンガード。
Buster Blade Seeker มัน
スタンドアンドドロー。
เข้าไปอยู่ใน soul โดยที่ไม่จำเป็นนะผม
ライド。
มันจะเอาออกมายาก
スキル発動。
ต้องใช้ skill แกนสล็อตก่อนหนึ่งที คือมี2ตัวแต่ผมใช้แค่ทีเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งใช้เยอะโอกาสที่เราจะเจ็บเป็น
スタンドアンドドロー。
heal มันก็มีไงแล้วคือ damage แรกที่เจ็บ heal มันไร้ค่านะผม เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ヴァンガードにアタックチェック。ダメージチェック。
ドライブ
Blaster Blade
スキル発動。スタンドアンドドロー。
ไลโด
ライド。スキル発動。
สกิลเดฮัสโซ โอ้โห Blaster Blade 3ใบแล้วนะตอนนี้ อาตัก
ヴァンガードにドライブチェック。ドロートリガー。
โดโรโทริกา
ダメージチェック。
ขอแค่ใน drop zone ของเขาและใน
スタンドアンドドロー。
damage zone ของเขาเนี่ยไม่มี PG ลงไปเนี่ยผมก็ happy แล้ว เพราะว่า PG ลง damage zone Angel Feather นี่คือเหมือนช่วยเขาเอา PG ขึ้นมือนะ
ライド。
ไล่ดู Dosage Celestial
来なさい、
Asmodel
コール。
ตัวนี้เป็น Legion นะผม เกรด 2
スキル発動。
สกิลของ Serial เอาตัวนี้มาแทนครับ แล้วก็เอาตัวนู้นลง drop
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。ダメージチェック。
โดโตริกาโอเค
ドロートリガー。
เบรก dam เบรก dam นี่เขาเรียกว่า break dam ครับผมจบ turn แหละ <laughs> จบ turn เลยนะเธอน่ะ
アタック。スタンドアンドドロー。
ไลเป็น Sacred Wingo
ライド。コール。
โคด แล้วก็โคด
頼んだわよ。スキル発動。
ผมจะบึ้มตัวหลังนะ
リアガードにアタック。
เพราะผมไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเช็คได้ trigger ไง
セカンドチェック。
แล้วกลัวว่าเขาจะเจ็บเป็น trig นะครับ
アタック。ダメージチェック。
นี่ไง เป๊ะ
ドロートリガー。スキル発動。
เป็นไปตามที่คิดเป๊ะนะครับ เอาเก็บ1แล้วก็จวน1แล้วก็หงาย dam นะครับ โอ้โห เป็นไปตามที่คิดไว้เป๊ะเลยนะครับ อ่านเกมแบบ
ライド。
ขั้นเทพนะผม
来なさい。
เกรด3
来なさい。
แล้วเขาก็ ride ทับ โอเคโอ้ยคอทับนะขออภัยไม่ได้ ride
レギオ。
เพื่อที่จะทำให้ drop ครบแล้วก็ซิกเมด ก็เป็นกลวิธีอย่างหนึ่งนะครับผม เพิ่ม drop เพิ่ม drop Leader skill คือ during your turn if you are Legion นะครับ unit แถวหน้าทั้งหมดบวก 2,000 และถ้าเกิดว่ามีการ์ดที่ชื่อเดียวกับการ์ดใบนี้ อยู่ใน damage zone จะบวกเพิ่มอีก 2,000 นะครับผม When this unit attack a Vanguard
リアガードにアタックゲット。
โอเค บวก 3,000
ドロートリガー。セカンドチェック。
ก็เป็นเน้นบวกพลังซะมากกว่านะผม พลังมหาศาลซะมากกว่า
ヴァンガードにアタック。ダメージチェック。
Legion คู่นี้ โดโตริกา
ドロートリガー。
skill ของตัวนี้คือเมื่อตี hit โอเค counter blast แล้วก็ superior call เนาะจากใน
スタンド アンドドロー。
damage zone
来て。スキル発動。
ทิ้งเรียนครับ จั่วหนึ่ง
コール。
call ซาเครตจากนั้น call ทับ
来て。スキル発動。
ไม่ใช้ skill ครับ
シークメイト
เพราะเราจะใช้ skill ซิกเมด
レギオン。
เลกิว skill ฮัสโซ
スキル発動。
ซาเครตวิงเกิลใช้ skill อ่ะผมเอาตัวหน้าไม้แทนกิลดัสแล้วกันนะครับ
スペリオルコール。
ไม่ต้องใช้ skill ละพอ
アタック。
เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆครับอย่างนี้
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
スキル発動。
โอ้โห ไปเอา ไปเอาไอ้นี่ลง drop เขาอีก
ヴァンガードにアタック。
PG นะครับ
ファーストチェックゲット。
ลงใน Damage Zone เขาเฉยเลย
ヒールトリガー。
ไม่คุ้มเลยอย่างงี้ไม่คุ้มครับ
セカンドチェック。
ダメージチェック。ドロートリガー。スタンドドロー。
เพราะอย่างที่ดูรู้กันนะคือมันลงไปอะของหวานนะใครๆก็ชอบ
コール。
PG ลง
来なさい。
Damage เล่น Angel นะครับ
行きなさい。スキル発動。
Skill Hasto Counter Blast 1แล้วก็เลือกการ์ดจากใน deck มาวางไว้ใน Damage Zone แล้วก็เอาการ์ดจากใน Damage Zone ลง drop ก็เป็นการเปลี่ยน Damage ว่างั้นเถอะนะครับผมเอาใบที่เราต้องการมาลง Damage เพื่อที่จะเอามันขึ้นมือนั่นเองPG มาอีกใบแล้ว PG 2แล้วเนี่ย
アタック。
ตีครับ แวนตีข้าง
アタック。ファーストチェック。ヒールトリガー。セカンドチェック。
เพราะเขาจะให้ข้างนู้นทำ wave นะผมข้างนู้นมันทำ wave ได้
アタック。
อันนี้ตี hit แล้ว counter blast 1ไง
ダメージチェック。
จะทำ wave ได้ โอ้โหได้ heal ที่ heal ไม่ได้อีก
スキル発動。
โอ้กำลังจะบอกว่าได้ heal สวยแต่ว่าเรา heal ไม่ได้นะ
スペリオルコール。ヴァンガードにアタック。
ダメージゲット。ドロートリガー。
เอาจริงนี่ก็แอบเป็นความน่ากลัวของ deck นี้เหมือนกันนะผมว่า
スタンドアンドドロー。
สำหรับ deck เขาเนี่ย ไลโด
ライド。
โอ้
頼んだわよ。シークメイト
ซิกเมด
レギオン。
เลกิว ร่างอวตารแห่งวิญญาณของฉัน Blaster Blade Seeker Legion
スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。スペリオルコール。
สปีดเดียโคเลย
スキル発動。
บึ้มมาหลังครับ เก็บด้านหน้าไว้ ผมเล่นเหมือนเดิมนะ
リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。
15,000 ตีครับ
ダメージゲット。ドロートリガー。
スキル発動。
ตีฮิต เปลี่ยนการ์ดในมือ1ใบ แล้วก็หงายแดมครับ แล้วผมก็ ตีเลย
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドチェック。
บอร์ด
ダメージチェック。
スキル発動。
เปลี่ยนการ์ดในมือ1ใบ แล้วก็จั่ว แล้วก็หงายแดม โอเค จบ turn ครับ
スキル発動。
ไม่ใช้ ลุกมา มันก็ต้องเช็คให้เจอ trig นะครับ ถ้าเช็คไม่เจอ
ドロー。
trig ก็ตีไม่เข้า ผมเก็บไว้ดีกว่า กดดันเขา turn หน้าดีกว่านะ ได้กดดันอยู่ ได้กดดันอยู่ครับแบบนี้ จะเล่นยังไงซุยโกะ การปะทะกันระหว่าง ultra rare นะครับผม ซุยโกะ and โครินครับ หลุดใส่ซะเลย เอาสิ อย่าหลุดสิ เสียเวลานะ เสียเวลา โอเค เขาเลือกที่จะไม่ ride แล้วยังไงต่อ
コール。
ขอเกรด0ฮิวใบพิเศษ
コール。
สกิลฮัส
発動。
เปลี่ยนครับ โอ้โห เห็นฮิวเขาอีก1ใบ แล้วเขาเอา PG ขึ้นมือนะ
コール。リアガードにアタック。
โอเคครับเขาเอา PG ขึ้นมือ เท่ากับว่าตอนนี้ใน โอเค เขายังไม่ได้เอาขึ้นไป2ใบนะเขาเอาขึ้นไปใบเดียว เต็มที่ในมือก็มีอยู่แค่ 3 ใบอะ
リアガードにアタック。
ในกรณีที่มือป๊อกสุดๆนะครับ ก็คือ3ใบ PG 3ใบ จะเป็นไปได้เหรอ
ヴァンガードにアタック。
<laughs> ไม่รู้นะ
ファーストチェック。ドロートリガー。セカンドチェック。
โอ้โห
ドロートリガー。
มือป๊อกเกินเนี่ยเป็นไปได้นะ3ใบ PG
ゲージチェック。
ฮิวอีกแล้ว
キル発動。
ฮิวแบบไม่มีประโยชน์อีกแล้ว
スタンドアンドドロー。
ขอบัสเตอร์เบรด
スキル発動。
บึ้มทิ้ง ตึงทิ้งอ่ะ
来て、スキル発動。
แต่ผมต้องขอแต่เขาต้องจ่ายผม4 PG อะเธอเนี้ยนะครับ 15,000
ヴァンガードにアタック。
16,000
ヴァンガードにアタック。ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンド。
22,000
チェック。スキル発動。
โอ้โหเขามีด้วยเอามาดิ ตัดใจครับตัดสินใจลุกเลย ตอนนี้ครับ soul blast 3 counter blast 2ทิ้งมือ2จงมายืนหยัดเคียงคู่กัน ร่างอวตารแห่งวิญญาณของฉัน
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドチェック。
ไปเลย
ダメージチェック。
เรียบร้อยครับ
いい感じだわ。
โอเคครับไปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู deck list นะว่าผมใช้ประมาณไหนและอธิบาย deck list ด้วยนะครับผม โอเคครับและนี่ก็เป็น deck list ที่ผมใช้นะผมสำหรับ Royal Paladin Seeker นะผมสายของ Seeker นะ โอเคเริ่มที่เกรด0ครับก็คือนี่ครับ Seeker Advanced Party Seeker Fly นะผมตัวนี้คือเมื่อเห็น Legion นะผมนำตัวมันเข้าสู่ soul แล้วก็ Superior Call Blaster Blade Seeker จากใน deck นะผมย้ำว่าต้องจากใน deck เท่านั้นนะลงมาในสนามนะผมก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าอย่างแรกเลยคือไฟล์เนี่ยจะเอาไว้เติม soul เล่นกับซิงเซฟแล้วก็อย่างที่2คือไฟล์จะเอาไว้เล่นเรียก Blaster Blade Seeker ด้วยนะผมโอเคนะ แล้วก็มาที่เกรด1ครับ PG 4ใบนะผม PG นี่ปกติจะไม่พูดถึงแต่ว่ารอบนี้พูดถึงนิดนึงนะก็คือ PG เนี่ยอันนี้เป็นติดชื่อ Seeker นะผมตัวนี้คือจะใช้ก็ต่อเมื่อเราจะแพ้เท่านั้นถึงจะประกาศใช้แต่ว่าบางคนเนี่ยจะใช้ Isolde ก็ได้นะผม Isolde ก็คือเมื่อ damage เรา3แล้วเราโดน2คีย์อะไรเงี้ยเราก็จะปา PG ไปทันทีโดยที่เราทำให้ dam ไม่ไหลเนี่ยก็แล้วแต่จะชอบเลยนะว่าใครจะใส่ยังไงหรือจะใส่มาอย่างละ2ก็ได้แล้วแต่นะผม แต่ผมก็ยังอยากให้มันติด Seeker ก็เลยใส่มา4นะโอเคครับเกรด1ใบต่อมาก็คือตัวนี้ครับผม Gringol Seeker นะผมตัวนี้เอาไว้เล่นคู่กับ Blaster Blade Seeker นั่นเองนะ skill ก็คือเมื่อ boost ให้กับ Blaster Blade Seeker แล้วตี hit Vanguard เนี่ยเราเอาการ์ดในมือของเรา1ใบนะผมเอาไปไว้ใต้กองแล้วเราจะได้จั่วการ์ด1ใบจากนั้นทำการ Counter Charge ก็คือการหงาย damage เพิ่มขึ้นมาอีก1ใบนะผมก็เป็นอะไรที่เอามาคืนค่า cost ได้ดีมากๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้นะครับใช้คู่กับ Legion ได้นะ Legion ที่มี Blaster Blade อยู่ใน van นะผมก็จะนับเหมือนกันนะผม เกรดหนึ่งใบต่อมาครับก็คือ Seeker แห่งลูกตุ้มเหล็ก Is Buzzard นะผมตัวนี้ก็คือเมื่อ ลงมาแล้ว vanguard อยู่ในสภาพ Legion จะบวกพลัง 4,000นะผมก็เป็น 11,000นะก็คือแค่นี้เลยล่ะ แล้วก็เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งที่สำคัญก็คือเรียนนะผม Lake Maiden เรียนก็คือเมื่อ อยู่ในสนาม rest ตัวเธอนะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบเป็นการถม drop นั่นเองเอาไว้ Legion ให้เร็วขึ้นนะครับ สังเกตดูเกรดหนึ่งแบบเนี้ยไอ้พวกที่ rest แล้วทิ้งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะมักจะติดมาทุก deck เพราะว่ามันสำคัญสำหรับ deck ที่ Legion นะมันเอาไว้จะได้เขาเรียกว่าจะได้ Legion เร็วๆนะผมเกรด2ครับก็คือ Blaster Blade Seeker นะผมตัวนี้ก็เป็นพระเอก เรียกว่าเป็นพระเอกของภาคนี้แล้วกันนะของ Blaster Blade Seeker เป็นทั้ง Legion เป็นโอ้โหเป็นทุกอย่างนะผม skill ก็ดีอะไรเงี้ยก็ติดมาเลย4ใบนะสำคัญมากๆนะก็ต้อง4นะ Blaster Blade Seeker นะครับแล้วก็ต่อมาครับ Gildas นะผม Gildas เนี่ยผมใช้เอามาแค่2ใบนะ skill คือเมื่อเห็น Legion เนี่ย counter blast 1แล้วก็ Superior Call Seeker จากใน deck นะผมกิลดัสเนี่ยจะสามารถเรียกเกรด1เกรด2เกรด3ได้หมดเลยนะ จะไม่เหมือนกับ Sacred นะ Sacred Wingal เนี่ยจะเรียกได้ตั้งแต่เกรด2ขึ้นไปเท่านั้น ก็เอาไว้กรณีที่เผื่อเราจะเรียกกริงเกลนะตัวนี้กริงเกลก็ไอเกรด1หมาเผื่อเอามา boost ให้ Vanguard Legion หรือจะ boost ให้ Blaster Blade Seeker ด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับผมก็อย่างที่ผมโชว์ไปแหละ แล้วก็เกรด2ใบถัดมาครับก็คือตัวนี้ครับผม Combined Strength Seekerล็อกลองกินุสนะผมล็อกกินุสนะก็คือเป็น Legion เหมือนกันนะล็อกกินุสเนี่ยคือเมื่อความสามารถของเขาก่อนก็คือเมื่อลงมานะผมถ้าเกิดว่า ยูนVanguard เนี่ยติดอยู่ในสภาพ Legion อะเวลาที่ตีนะครับจะบวกพลัง 4,000 นะผมแค่นี้เองจนจบ turn นะ skill คือใช้ได้จนจบ turn แต่พอ turn ใหม่เนี่ย มันก็จะไม่เป็น 4,000 แล้วนะผม หรือมันจะเป็น 4,000 อยู่นะ ต้องเป็น 4,000 แต่ว่าต้องตี van นะ โอเค แต่ต้องอยู่ในสภาพ Legion นะ ถ้าเห็น Legion นะก็ตี 4,000 ใส่มา 3 นะผม แล้วก็ต่อมาก็คือ Blaster Blade นะครับผม Blaster Blade ธรรมดาก็ต้องใส่มา 4 ใบอยู่แล้วนะผม เอามายิงข้างตัวบึ้ม ก็คือสรุปแล้ว deck นี้มี Blaster Blade 8 ใบนะผม นี่มัน deck แห่ง Blaster Blade ชัดๆนะผม โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะอธิบายว่าทำไมถึงใส่ Blaster Blade มาตั้ง 8 ใบ แล้วก็ใส่ลองกินุสมา 3 อะไรเงี้ยนะครับ โอเค มาเริ่มที่เกรด3ก่อน เกรด3ก็คือนี่ครับ Sacred Wingal นะครับ Seeker Sacred Wingal ตัวนี้คือ Legion กับ Blaster Blade Seeker นะ มันก็จะบอกอยู่ skill ก็คือเมื่อ Legion นะผม call unit ที่ติดชื่อ Seeker เกรดตั้งแต่ 2 หรือ 2 ขึ้นไปลงมานะผมห้ามเกรด1เกรด1 call ไม่ได้นะ แล้วก็เวลาที่ตี Vanguard บวก 2,000 นะผม ผมก็ใส่มา 4 ใบนะผม ก็ตรงเนี้ยปรับแต่งได้นิดหน่อยนะผมจะบอกไว้ตรงนี้เลยก็ได้ก็คือ Sacred Wingal เนี่ยจะใส่มาแค่ 3 ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ Seeker พวก Legion ตัวอื่นนะครับผม อย่างตัวเนี้ยอย่าง Brutus เนี่ย Brutus ผมก็ใส่มานะครับผม คือเราจะเอา Sacred ออกใส่ 3 ใบแล้วใส่เป็น Brutus 2 ใบก็ได้นะครับผม เพราะว่าเวลาที่กรณีที่เราซวยมากจริงๆเนี่ย Blaster Blade Seeker เนี่ยมันดันไปตก dam หมดหรืออยู่บนมือหมดหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถทำการ Legion ได้อะเราก็ต้องใช้ Legion คู่รองอย่างตัวแบบนี้นะผม เพราะว่าทั้ง Sacred Wing เกากับ Sing Saver เนี่ย ต่างที่ต้องใช้คู่ mate เป็น Blaster Blade Seeker นะผมก็คือ Blaster Blade Seeker มันเลยเป็นทุกอย่างของ deck เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดวงซวยมากจริงอ่ะเราก็ Legion ไม่ได้นะผมแต่ผมคิดว่ามันโอกาสอย่างนั้นมันยากอ่ะเราก็แค่กัก Blaster Blade ไว้1ใบในมือก็แค่นี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับแต่ว่าอย่าให้มันไปอยู่ใน soul นะ <laughs> ผมก็เลยจัดแบบนี้เพราะว่าผมมองว่า Sacred Wing เกาสำคัญกว่านะผมมันปูบอร์ดต้นเกมได้ดีนะแล้วก็ตัวนี้ครับพระเอกของ deck อีกหนึ่งตัวก็คือ Seeker Sing Saver Dragon นะผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวปิดเกมสุดเท่ของเรานะ skill คือเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ฮิตไม่ฮิตหรือไม่ฮิตก็ได้แต่คือขอแค่ตี vanguard เสร็จนะครับผม counter blast 2ใบ soul blast 3ใบแล้วก็ทิ้งการ์ดในมือ2ใบนะครับผมจากนั้นก็จะ superior ride ตัวเองจากใน deck นะครับผมย้ำว่าต้องมี Sing Saver ใน deck ด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มี Sing Saver ใน deck เนี่ยจะใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะผมเงื่อนไขคือ เยอะเงื่อนไขของ Sing Saver เยอะมากนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ปิดเกมได้ดีนะครับผมหลังจากที่ เรา superior ride แล้วเนี่ยเราจะนำ Blaster Blade ที่อยู่ Blaster Blade Seeker ที่อยู่ใน soul เรานะครับ ขึ้นมากลับมา Legion ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือเป็น Persona Ride Legion นะครับผมประมาณนั้นแหละแล้วก็พลังบวก 2,000 ด้วยแล้วหลังจากนั้นคือทิ้งทุกอย่างไปแล้วก็จั่ว 2 ขึ้นมือด้วยนะครับผม skill นี้ไม่ once per turn นะคือขอแค่มี cost พอจ่าย skill ได้นะครับผมคือถ้าเกิดเรามี soul เยอะพอ มี counter blast พอใช้กด skill ได้สูงสุดถึง 2 ครั้งต่อ 1 turn เลยนะครับผม แล้วก็ Grand Slot นะครับผมแน่นอน Grand Slot ก็ ตลอดกาลนะตัวนี้สำหรับ Royal มันวน heal ได้นั่นเองนะตั้งเป็น heal แล้วก็วน heal เรียก Blaster Blade เรียกวน heal เรียก Blaster Blade อยู่อย่างเงี้ยนะผมก็นั่นแหละมันเลยทำให้ Grand Slot สำคัญนะครับผมถ้าถามว่าความสำคัญใน deck นี้อันไหนสำคัญสุดผมมองว่าทุกใบสำคัญหมดเลยแหละนะผมสำหรับผมนะโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว deck Royal Paladin สาย Seeker นะครับภาคใหม่ Legion นะผมเป็นไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาที่มีคลิปลงใหม่ๆลงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปดีๆนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ